สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม เช้านี้พาพี่น้องมาเก็บตกเหยื่อเขียดนะครับ ที่เฮาใส่ไว้นะครับผม ที่ใส่ไว้แล้วเหยื่อมันยังยังนะครับผม ผมก็บ่ได้กู้นะครับ หลังใดที่มีเหยื่อยังอยู่ ก็เลยว่าเช้านี้ผมจะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ เหยื่อเขียดที่เฮาใส่แล้วเขียดมันยังเหลือนะครับ ผมบ่ได้กู้ไว้ เพราะว่าคิดว่าเสียดายเหยื่อนะครับ ก็เลยว่าใส่ถิ่มไว้เลย เบิ่งกันครับผมว่าสิมีหยังกินบ่ ยังอยู่ประมาณ 10 หลังนี่แหละ 10 กว่าหลัง ที่เหยื่อมันยังยังอยู่นะครับ ก็เลยว่าถือโอกาสว่าเช้านี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนะครับ คืนผมก็บ่ได้มาเลาะ เขาเอิ้นเนี่ย คาติดธุระอยู่ เลยว่ามาเบิ่งแต่เช้าแต่เดียว ยังกลางเว็นอีกมื้อหนึ่งผมก็บ่ได้มานะครับผม ผมก็คาติดธุระอยู่ ก็เลยว่ามาเบิ่งเช้าอีกรอบหนึ่งเลย จักสิเป็นไง บ่แม่นเป็นแนวใหม่แล้ว <laughs> เนาะ ไปครับผม ไปเลาะเบิ่งนำกันครับผม เก็บตกเหยื่อเขียดครับ ลุยกันครับ หลังนี้ถืกหยังเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้โห พี่น้องมึง โอ้โห บักใหญ่เลย โอ้โห โอ้ย กินเขียดนะ น่าจะกินกลางเว็นนะ นะ โอ้ย นี่ครับผม โอ้ แต้มแรกก็อย่างใหญ่ เออ ของแท้ครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวกินเขียด ตัวมักเขียด เดี๋ยวผมเอาไปนี่ซะก่อน โอ้ หลังนี้ก็จมนะครับพี่น้อง โอ้ นั่นขาวๆ พี่น้อง โอ้โห พู้นนะ โอ้ นี่แหละมันจะถืกแต่ตอนไหนละนอบาดนี้ ตายตายตาย โอ้ย ตัวใหญ่ครับ โอ้ มึงครับผม ตัวใหญ่เด้อตัวนี้ พู้นน่ะ นี่ครับผม บ่ได้มาเบิ่งมันเลยตาย เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียว ทำปลาแดดเดียว โอ้ พี่น้อง หลังนี้ก็ถืก มันก็ตายตัวนี้ ตัวบ่ใหญ่ ขอน้อย สัตว์เขียดเฮา โอ้ ใส่ถิ่มไว้แล้วเนี่ย คือถืกดีแท้ล่ะ โอ้ สอง เอาการอยู่เด้พี่น้อง เอาการอยู่เด้ แต่ว่าเสียดายตายนะ การอยู่ นั่งอยู่นี่ ปุ๊บ หม้อหลังเฮาข้าม มันเอิ้นกูไปแล้ว โอ้ย หลังนี้มีอาการเนี่ยพี่น้อง หลังนี้มีโค้ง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  นี่ครับผม อยู่บ่ เสียดเขียดขึ้นสายแล้วพี่น้อง โอ้โห นี่นี่นี่ โอ้ ดีดีดี โอ้ ตัวนี้ยังสดใหม่อยู่ครับพี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้ ยังสวยเลยครับ โอ้โห โอ้ ถือว่าได้การอยู่พี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้ แต้มมันนะ ถือว่าได้การอยู่นะ เฮ้ย หลังนี้ก็มีดึงเข้าปลาเข้าแล้วครับพี่น้อง ดึงเข้าไปแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้ย มาจ่อยเถอะพี่น้อง ปลาตัวนี้ โอ้ มีแต่หัว โอ้ย อาจจะบ่เอานะครับผม มีแต่หัว เดี๋ยวช่วยพี่น้องเบิ่ง มีแต่หัวเลยครับตัวนี้ หาลูกคอกก็จัก เป็นแม่คอกนี่ นี่ นี่ครับ เลิกบ่ล่ะ สิปลดได้บ่ ย่านมันปลาแม่คอก <laughs> นี่ จ่อยอีหลีเด้ นี่ครับผม ตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันจ่อย นี่ เขียด นี่ปล่อยขึ้นไป ปลดก่อนครับพี่น้อง กินเลิก ปลดได้แล้วพี่น้อง ปล่อยบัดทีนี้ นี่ครับผม จ่อย จ่อยเขาก็สิบ่เอานะพี่น้อง ไป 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 หมาขวดหนู <laughs> ปูน นี่ฮูหนูอยู่นี่ ปลานี่ หวยหนูอยู่ หนูยามนี้บ่แซ่บครับพี่น้อง มันกุย ถืกฝน ต้องให้มันลมหนาวจักหน่อยก่อน นี่แหละครับผม บรรยากาศตอนเช้าเนาะ กู้เบ็ด เลาะเบิ่งเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บตกผลงานที่เฮาใส่ไว้นะครับผม <laughs> ใส่ขามไว้เลย เหยื่อมันยังครับ ผมก็เลยบ่กู้ ลองเบิ่ง ไปครับผม ไปเบิ่งผลงานกัน นี่นะครับพี่น้อง ผลงานเก็บตกเหยื่อเขียดนะครับ ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งเสียดาย โอ้ย บ่ได้มาเลาะเบิ่งนะ มันตายก่อน ครับผม แล้วก็ลุ้นปนอีกสองนะครับ แล้วก็งูตัวหนึ่ง งูใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็มาเก็บตกเหยื่อเขียดที่ใส่ถิ่มไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม แล้วก็กลางเว็นก็บ่ได้มาเลาะเบิ่งนะ <laughs> พี่น้อง งูก็ซัดเลย เพราะว่าเขียดกลางเว็นนี่งูกินดี แล้วก็ไอ้เขาเอิ้นเนี่ยมีตายตัวหนึ่งตัวใหญ่เสียดายนะครับผม เพราะผมติดธุระผมก็เลยมาเช้านี่เทื่อเดียวเลย ก็มื้อนี้ก็ถือว่า เอา ได้สามแต้มนะครับผม รอบก่อนหน้านี้เขาใส่ถิ่มไว้เขาก็ได้สองแต้ม <laughs> เหยื่อเขียด 20 กว่าหลังกับพอได้อยู่ได้กินนะครับผม เป็นวิถีแบบชาวบ้านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ